ครับวันนี้เรา มาแวะ เดินดูบรรยากาศแถวพาหุรัดกันนะครับ และตอนนี้ที่เรายืนอยู่นะฮะก็จะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเพาะช่าง นะฮะ มหาลัยเพาะช่าง เป็นมหาลัยที่ดังเหมือนกันนะฮะแล้วก็ที่เลยมาถัดมาหน่อยนี้จะเป็นโรงเรียนนะฮะสวนกุหลาบวิทยาลัย เป็นโรงเรียนที่มีชื่อมากตรงนี้ พอเลยไปฮะที่มองเห็นนั้นจะเป็นสะพานพุทธ ซึ่งฝั่งซ้ายที่เรายืนอยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ย จะเป็นพาหุรัดนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูว่าพาหุรัดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม พาหุรัดจริงๆก็คือเป็นย่านที่คนแขก เข้ามาพักอาศัยตั้งแต่สมัย ตั้งรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ นี่นะฮะ ห้างร้านค้าตรงพาหุรัด ตรงนี้ของอาจจะยังไม่เยอะมากแต่ถ้าเลยไปข้างในน่ะจะมีขายพวกเสื้อผ้าเยอะมากเลย เห็นไหมครับ ถ้าตรงไปตรงนู้นจะเป็นเหมือนกับเป็น ลีโอสยามฮะแยกลีโอสยามที่มองเห็นรถเลี้ยวออกมานั่นคือแยกลีโอสยาม นี่ครับพาหุรัดเห็นไหมห้างร้านเขาก็ จะประมาณนี้ก็จะมีของขายอยู่ตรงนี้จะไม่เยอะแต่ว่าพอเลยไปตรงนู้นจะมีเยอะมากฮะ มีคนกำลังยืนมุงอยู่ ปกติก็จะมีของขายอยู่ฟุตบาทนี้นะแต่ช่วงนี้รู้สึกว่า จะเป็นหน้าฝนน่ะคนก็เลยไม่ค่อยมาตั้งร้านกันเพราะว่ากลัวฝน เพราะตรงนี้มันไม่มีชายคา นี่เป็นร้านขายโรตีหน้าเพาะช่างเป็นเจ้าดีเจ้าดัง ครับ นี่โรตีเห็นไหมครับโรตีเจ้าดังนะครับโอ้40 บาท ร้านอาหารมีชื่อเยอะแถวนี้ เป็นพวกอาหารเช้าปอเปี๊ยะสดพวกนี้ครับเห็นไหมฮะข้างในอาจจะดูเล็กแต่ว่าขายดีครับมีชื่อ นี่ เป็นร้านขายนี่ฮะอาหารเช้าจะเป็นประมาณนี้เป็นพวกขนมปังพวก ประมาณนี้ หน้าตาก็น่าทานครับ อาหารเช้าแล้วก็นี่พวกร้านห้างร้านพวกแว่นตานี่นะ ก็เลยมาก็จะเป็นพวกขายเสื้อผ้านะฮะเห็นไหม เสื้อผ้าแล้วก็ข้างฟุตบาทก็จะมีร้านค้าอยู่ แต่วันนี้ไม่เยอะเพราะว่าอากาศ ดูมืดครึ้มคนก็คงกลัวฝนกัน พาหุรัดก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าขายผ้า กางเกงสแล็กอะไรพวกอย่างนี้ ชุดนักศึกษาชุดถ้าเลยไปตรงนู้นจะมีขายพวกของชำร่วย และก็ชุดนักศึกษา เห็นไหมครับ นี่จะเป็นพวกประเภทพวก ชุดนอนชุดคนแก่แล้วก็มีพวกชุดนักศึกษานี่ จะมีเยอะอยู่ แล้วก็ชุดทำบุญชุดขาวๆอะไรที่ไปถือศีลกัน นะฮะ เป็นร้านพวกรองเท้า หนังอะไรพวกนี้ นี่เลยไปตรงนี้ก็จะเป็นพวกขายเสื้อผ้าแล้ว โซนนี้จะเสื้อผ้าเยอะมาก แต่วันนี้คนเดินไม่เยอะปกติคนนี้จะเดินเยอะเห็นไหมฮะนี่จะเป็น เสื้อผ้าละ เสื้อผ้าจะเยอะมากเลย เห็นไหมฮะนี่จะเป็นตลาดพาหุรัดพลาซ่าเห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมฮะนี่ตรงนั้นจะเป็นเสื้อผ้าข้างในนั้นหมดเลย และแถบนี้ก็จะเป็นพวกขายเสื้อผ้าก็จะเยอะมากเห็นไหมฮะส่วนมากก็จะเป็นคนแขกอิสลามกัน ซะเป็นส่วนใหญ่ เห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นพวกของเบตเตอร์เลตพวก gift shop เครื่อง พวกเกี่ยวกับเสริมสวยเกี่ยวกับ ที่มัดผมยางรัดอะไรประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีของพวกจิวเวลรี่เบตเตอร์เลตอะไรอย่างนี้ แถวนี้เขาจะมีปิดห้างร้านไว้ก็หลายเจ้าอยู่นะ แต่ก่อนห้างร้านแถวนี้จะเปิดกันแน่นคนจะเยอะเดี๋ยวนี้ดูบางตาลงไปเยอะมาก นี่เป็นขนมของคุณยาย นี่นะฮะ ถ้าเลยไปตรงนู้นก็จะเป็น ดีโอสยามนะครับ นี่จะเป็นทับทิมน้ำทับทิม นี่ บางร้านก็กำลังเพิ่งที่จะมาตั้งร้าน เห็นไหมฮะถ้าเลยไปตรงนี้ก็จะขายของเยอะแล้วทีนี้พวกกระเป๋าพวกเสื้อผ้าแล้ว เห็นไหมครับนี่กระเป๋า มีรองเท้ากระเป๋าพวกนี้แล้วก็เสื้อผ้าพวกเสื้อพวกกางเกง แล้วก็มีพวก เกี่ยวกับความสวยความงามพวกแป้งพับพวกอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่กางเกงร้านแถวนี้จะเป็นขายเสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่ นี่ก็พวก gift shop พวก เสริมสวยนะฮะ ร้านค้าแล้วก็จะมีของที่แบบ แต่งหน้าวิกผมอะไรอย่างนี้ เป็นมงกุฎเป็นอะไรที่เขาเอาไป แต่งงานแฟนซีอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่เสื้อผ้าเยอะนะถ้าเดินเข้าไปข้างในนี้ก็ น้องๆโบ๊เบ๊เลยแหละเห็นไหมฮะนี่คือพวกเสื้อผ้า ถ้าเข้าไปข้างในนี้จะเยอะมากครับแต่ว่าดูมันมืดครึ้มหน่อยดูมันแบบมันหนาแน่นเกินไปเราก็เลยจะไม่ เข้าไป แล้วก็ดูทรงว่าตอนนี้ฝนก็กำลังแบบจะตกแล้ว ก็เลยคิดว่าเราจะไม่เข้าไปข้างในเห็นไหมฮะ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวพาเดินแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเดี๋ยวเราจะ เดินทางต่อไปข้างหน้าก่อนนะครับสวัสดีครับ